โสมขาวเอาจริงจ่อรบพิเศษเข้ากรุงเลยก็คืออย่างนี้ หมายถึงว่าหลังจากที่เขมรหลังจากที่เกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขามีการรวบรวมนะครับสถิติของคนที่รับแจ้งหายไปจากประเทศเขาคือไปอยู่ในเขมรแล้วหาตัวไม่เจอทั้งหมดสามร้อยกว่าคดี สามร้อยกว่าคนที่หายไป และยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนจนกระทั่งมาเจอนักศึกษาที่ ถูกซ้อมทรมานจนกระทั่งตายแล้วเอาศพไปทิ้งเนี่ย ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันขึ้นมา ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ ท่านก็ออกมาแถลงการว่าอยากจะขอความร่วมมือกับประเทศเขมร ให้ช่วยดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาและยุติธรรมที่สุดรวมถึงช่วยหาคนคนเกาหลีใต้ ที่ไปตกค้างอยู่ในเขมรอีกจำนวนมากกว่าสามร้อยคน ซึ่งทางการเขมรก็เพิกเฉย เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดมาวันนี้แต่เรื่องนี้มันถูกบ่มเพาะย้อนหลังขึ้นไปสามเดือน ถูกบ่มเพาะขึ้นไปสามเดือน ก็คือเดือนอะไรนี่เดือนตุลาใช่ไหมกันยา สิงหา สิงหาเอ่อแล้วก็พฤษภาใช่ไหมพฤษภาสิงหากันยา เริ่มมันมันต้นแบบพฤษภาแล้วครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนมานะครับขอบคุณมากนะครับ ช่วงนี้ผมขายของไม่ค่อยดี พวงมาลัยเหลือทุกวันเลย สมองเลยตื้อตื้อตันตัน <laughs> นะครับเอ่อทาง TikTok นี่ก็เงียบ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 จังเลยนะ จูถ้าเป็นช่องเก่าผมนะไอช่องปันหนุ่ยทีวีเก่านะโอ้โหแม่งพุ่งชิบหายเลยอะนะครับ เออนะแต่ตอนพอพอช่องนู้นโดนแบนมันมันอยู่ช่องนี้ช่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยค่อนข้างจะเงียบเงียบนะฮะอืม เอาละครับเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อ นะ คือหมายความว่าเรื่องที่เกาหลีใต้เนี่ยที่เขาจะไปจะไปกลางกรุงพนมเปญเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับมันเอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมันเป็นเรื่องจริงนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ขอบคุณมากนะฮะ มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้เรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรุงโซล นะครับและเรียกรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ และได้เรียกทูตเขมรประจำกรุงโซลเข้าเข้าพบหารือ ก็มีการมีการพูดคุยกันลักษณะเหมือนกับจริงจังว่างานนี้กูเอาจริงนะเฮ้ยมึงไปติดต่อประเทศมึงให้เรียบร้อยไปดำเนินการให้เรียบร้อย ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดมาหลังจากที่มีนักศึกษาเกาหลีใต้ถูกซ้อมทรมานจนเสียชีวิตแต่การที่ ประธานาธิบดีได้สั่งข้อราชการลงไปยังที่กระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้เขาสั่งไปตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วแล้ว แล้วนะครับเขาก็ได้เรียกนะครับเอกอัครราชทูตเขมรประจำกรุงโซลเนี่ยได้มาพูดคุยว่าให้รีบดำเนินการค้นหาบุคคลพลเมืองของเขาให้ด้วย แต่หลังจากนั้นมา สองสาม เดือนก็คือไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจนกระทั่งมันมาเกิดเรื่องพอมันเกิดเรื่องเขาก็เรียกมาคุยต่อ เขาก็เรียกมาคุยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ถ้าเขมรยังดื้อคือหมายความว่าถ้าเขมรไม่กระตือรือร้นและไม่คิดจะทำอะไร เดี๋ยวทางการเกาหลีใต้จะไปเอง และประสานประสานกับทูตวันนี้เลยว่า ถ้าวันหนึ่งเกาหลีใต้พิจารณาแล้วว่าเขมรไม่ดำเนินการอะไรเป็นรูปธรรมขึ้นมา ตามคำร้องขอของเกาหลี เราจะนำรบพิเศษรบพิเศษในที่นี้หมายถึงเป็นตำรวจรบพิเศษก็คืออรินทราช หน่วยสวาทอรินทราชหนุมานอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นเขาเรียกว่าหน่วยรบพิเศษ เป็นภาษาเกาหลีเขาจะใช้คำนั้น จากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเข้าไปกรุงพนมเปญไปพร้อมๆกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเขมรเอ้ยของเกาหลีใต้ เขาจะนำกำลังไปเลยนะครับก็เหมือนเราสมัยทักษิณตอนนั้นจะไปกันแต่สุดท้ายก็เป็นละครลิงไง ก็คือไม่ได้ไปกันแต่ว่าคราวนี้เกาหลีใต้เขาไม่เหมือนเรานะครับไอ้ห่าเขาเอาจริงนะ แล้วผมดูท่าทีเขมรกลัว เขมรนี่กลัวสุดๆเลยนะครับ กูเขมรกลัวเกาหลีใต้ยิ่งกว่ากลัวเวียดนามยิ่งกว่ากลัวลาวอีก เพราะเขารู้จักเขมรเออเขารู้จักเกาหลีใต้เป็นอย่างดีเขมรนี่เขาตัวรู้เลย เขารู้ว่าชาติไหนที่มีพวกขายชาติเยอะๆประเทศไหนที่มีพวกไส้ศึกเยอะๆพวกทรยศต่อชาติเยอะๆเขาก็เขาก็จะไปตีตรงนั้นนะ ส่วนไอ้ประเทศไหนที่แม่งเป็นยังไงครับเข้มแข็งดูแล้วดุดันเอาจริงเหมือนกินกระทิงแดงเป็นไง ไอ้พวกนี้ก็จะไม่กล้า แล้วพอเกาหลีใต้ประกาศผ่านสื่อของตัวเอง ว่าพร้อมที่จะนำกำลังหน่วยรบพิเศษเข้าไปตั้งอยู่กลางกรุงพนมเปญพร้อมตั้งศูนย์ปฏิบัติการ สอบสอบสืบหาคนของเขารวมถึงทลายแก๊งเขาใช้คำนี้เลยนะครับ เขาใช้คำว่ารวมถึงทลายแก๊งด้วยนะ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่ากองกำลังของเกาหลีใต้จะต้องติดอาวุธเข้าไป นะครับจะต้องติดอาวุธเข้าไปพี่ธีรพงศ์พี่หนุ่มธีรเมธพี่ทิโป้สวัสดีนะฮะ นะครับพี่เดอะเอ็กซ์พี่อำนวยพี่ต้นส้มสวัสดีนะครับ จริงไหมครับ พี่ อี ไอ ดี สวัสดีนะฮะ เดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บหนึ่งด้วยพวกเรากูเติมแก๊สแป๊บหนึ่ง จริงไหม เออฉะนั้นเนี่ย เขมรมันก็รู้ไงแล้ววันนี้มันก็เลยจับไอ้สามคนจีนสีเทาได้เห็นไหมคุณเห็นไหม พอเกาหลีบอกกูจะบุกเข้าไปแล้วนะไอ้สัตว์ แล้วกูจะไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการกับมึงด้วยขอบคุณพี่นราทิพย์นะครับที่เป็นสมาชิกมาสี่เดือนแล้วนะครับขอบคุณมากนะฮะ จริงไหม วันนี้เขมรจับจีนเทาได้สามคน บอกว่าไอ้สามคนเนี้ยคือคนที่ไปอุ้มฆ่าคนเกาหลี ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยคนเขมรชัดๆไม่ได้มีคนจีนเลย ไม่ได้มีจีนทงจีนเทาอะไรเลยแต่เขมรไปจับเอาจีนเทามาเป็นเหยื่อ เพราะเขารู้อยู่แล้วนี่ นะครับถ้าเกิดจับจีนเทามาเป็นเหยื่อได้ก็เป็นยังไง คนจีนก็ happy นะฮะคนจีนก็ happy แต่ไอ้พวกที่โดนจับนี่มึงอย่าไว้ใจเขมรนะเขมรมันอาจจะหลอกมึงบอกเดี๋ยวตั้งข้อหามึงอยู่สักพักหนึ่งมึงออกไปทำคอลเซ็นเตอร์ต่อ มึงอย่าลืมนะไม่แน่นะบางทีจีนมันบ้าๆขึ้นมาบอกสามคนกูก็เอานะ แล้วถ้าสามคนนั้นโดนจีนขอเข้าไปทีเนี่ยกูบอกได้คำเดียวเลยประหารชีวิต ประหารสถานเดียวถ้าคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เข้าไปไม่ต้องสืบเยอะถามว่ามึงทำหรือไม่ทำบอกทำครับเอาทำก็ประหารสิคะ ประหารสิคะรออะไรคะ อ่าโดนหมด จริงไหมครับ แล้วที่ไปจับจับมาเนี่ยล่าสุดไปจับมาอีกตั้งหกเจ็ดสิบคนเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีคนเขมรสักคน มีคนอินเดียคนปากี แล้วก็มีคนไทยอยู่ห้าคน เขมรไม่มีสักคนแล้วเขมรเป็นคนดีอ่ะ เกาหลีใต้คุณก็ไปใส่ร้ายเขาหาว่าเขาเป็นอะไรเมืองหลวงแห่ง แห่งอะไรอะมิจฉาชีพแห่งการโจรกรรมแห่งการหลอกลวงคุณไป เขาไปจับมาสองรอบแล้วเกาหลีใต้ เขาจับแล้วไม่มีคนเขมรเลยมีแต่คนไทย ไทยเอ่ยอินเดียเอ่ยอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ เออเกาหลีใต้ก็อย่าไปใส่ร้ายเขาเยอะนะเดี๋ยวเขาจะหายใจไม่ทัน จริงไหม สุดท้ายและท้ายที่สุดก็คือพูดง่ายๆเขมรก็เล่นปาหีแต่งานนี้มันไม่จบอยู่แค่นี้ไง ผมก็ลุ้นให้เกาหลีมันเข้าไปได้ ถ้าเกาหลีมันเข้าไปได้ผมบอกเลยเกาหลีแม่งไอ้ไอ้เขมรเนี่ยมึงเกือบเสียเอกราชเลยพี่ล็อกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแบบนี้นะครับ เพราะไงครับเพราะเขาเอากองกำลังติดอาวุธเข้าไป เขาไม่ได้ไปตำรวจมือเปล่าๆไม่ได้ไปหน่วยรบพิเศษไปมือเปล่าเขาไปพร้อมอาวุธครบมือเลยทีนี้ และเขาไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการหมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาเหยียบหน้าเขมร เขาจะเอาคนเขากลับและเขาต้องเรียกคนเขากลับมาทั้งหมดจนกว่าจะครบแล้วเขาถึงจะยุบศูนย์ปฏิบัติการนั้นทิ้ง แล้วมึงคิดดูเนี่ย ตำรวจจากประเทศหนึ่งมาใช้อำนาจหน้าที่อีกประเทศหนึ่งมึงคิดว่าอะไรมันเกิดขึ้นเฮียฮิม อะไรมันเกิดขึ้น จริงไหมครับ นี่คือสันดานของเขมร พูดง่ายๆว่าทำยังไงก็ได้ให้กูขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน ประเทศไหนมีที่คนคนเขมรเลยเขมรนะเขมรลงไปลงไปลงไปนี่ใครอะ เสียมมันนี่เลยเสียมเฮ้ยแต่เสียมเอาน้อยๆหน่อยเอาสักห้าคนสิบคนพอ ที่เหลือแม่งเล่นแต่อินเดียกับปากี <laughs> เล่นเป็นชุดๆเลยอินเดียน่าจะเยอะสุดนะครับเออจริงป่ะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าเขมรคุณเจอทางตันแล้วเวียดนามเขาก็ไม่เอาของคุณลาวก็ไม่เล่นกับคุณแล้วขนาดเนี่ยไอ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อยห้าสิบบ้านเราขายขวดสิบบาท ต่างจังหวัดอาจจะขายขวดละสิบสองแต่เขมร ขายขวดละยี่สิบห้าบาท เอ็ม ร้อยห้าสิบขวดนึงขายขวดละยี่สิบห้าบาทแล้วเขาซื้อจากไหนมาก็ซื้อจากลาวไง ลาวรับเราไปขายขวดเท่าไหร่เก้าบาทห้าสิบสตางค์หรือเก้าบาท ได้ได้ค่า จัดการขายได้ขวดละหนึ่งบาท แต่พอเขมรถูกไทยปิดด่านเข้าไปเท่านั้นเองอะ แม่งไอเอ็มร้อยไอคาราบาวเคอร์เบลเฮียอะไรนะ แม่งขวดตกละขวดละยี่สิบห้าบาทและมีแนวโน้มจะขึ้นอีก เพราะตอนนี้โดนจับชุดใหญ่ไปของขาดตลาดนะครับขอบคุณพี่นราทิพย์นะครับสำหรับสติ๊กเกอร์สวยงามนะครับ พี่ เอ บี นะครับสวัสดีนะฮะ จริงไหมครับป๋าคิดว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอเมริกาเข้ามาตรงๆเดี๋ยวจะชนกับจีนแล้วอเมริกาไม่ได้อยู่เบื้องหลัง ผมจะบอกให้ว่าจริงๆอเมริกาไม่เคยมองเขมรนะเขาไม่เคยมองเขมรเลย ตอนที่เขมรตัดความสัมพันธ์ทางด้านการทหารกับกับอเมริกาอเมริกาเขากลับไปเฉยๆนะ เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรก็คือแล้วก็แล้วกันไป จริงไหมครับแต่เราต่างหากแต่ไทยเนี่ยต่างหาก จีนก็อยากจะได้ไทยเป็นมิตร อเมริกาก็อยากจะได้ไทยไว้ในครอบครอง เราคือเจ้าสาวแห่งทะเลอะไรแห่งอ่าวไทย เพราะบ้านนี้เมืองนี้ยังมีก๊าซธรรมชาติอยู่อีกเยอะ ถ้าเขาจะโจมตีภูมิภาคนี้เขาก็อาศัยน้ำมันของไทยนี่แหละครับเป็นจุดเป็นจุดที่ขุดขึ้นมาใช้ใช้บริการได้เขาไม่จำเป็นต้องไปเอาจากฝั่งนู้นมาเขาไม่จำเป็นต้องไปเอาจากญี่ปุ่นหรือเอาจากเกาหลีใต้มาหรือเอาจากอเมริกาส่งมาเขาสามารถปั๊มจากไทยได้เลยนะครับขอบคุณพี่สี